ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ครับผมนี่บรรยากาศ อันนี้เป็นแบบที่ใหม่นะ มันจะมีที่หนึ่งที่เป็น original เลยคลาสสิกกว่าจะอยู่ตรงริมถนนใหญ่ครับ แต่อันนี้เป็นที่ใหม่ก็ได้แบบสะอาดสะอ้านดีครับ เนี่ยโกดังอะไรก็ใหม่กว่า ด้านนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนที่เรามานี่คาเฟ่ปิดแล้ว วันนี้เป็นวันฝนตกก็เลยคนน้อย สบายดี แต่ว่าไม่รู้จะเละหรือเปล่าขา อันนี้คือเขาเป็นแบบ shop เล็กๆครับ เรามาถึงเราก็มาเช็คอินตรงนี้ได้เลย แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วออนไลน์มาก่อนนะครับ เป็นราคาค่าเข้าครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ค่าเข้า 15 เหรียญ ถ้าเป็นเด็ก 3 ถึง 12 ก็ 10 นะครับ ก็คือ ถ้าเรากินข้างในเนี้ยก็คือฟรีหมดเลย
อือฮึ
วันนี้เขาห้ามเก็บอะไรนะลูก เชอร์รี่กับ
Peach.
พีชห้ามเก็บ เพราะว่ามันแบบมันโตไม่ทันอ่ะ คนมาเยอะ ก็เราจะเก็บได้แค่สตรอเบอรี่แล้วก็ซูกินี่เป็นบวบอะเนาะที่นี่เขามีถังให้นะครับ ถังนั้นใช้ฟรีก็คือถังหนึ่งประมาณ 5 กิโล แล้วก็มีรถเข็นอย่างนี้ด้วย รถเข็นนี่ให้เช่า 3 ดอลแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้กินเยอะเนี่ยเขาจะให้กล่องอย่างนี้มา กล่องเนี้ยเขาบอกว่าถ้าใส่เต็มกล่องอะประมาณขอบคุณครับลูกมีกล้วยด้วย อันเนี้ยคือประมาณ25 เหรียญเขาบอก
อืม
เต็มกล่องอะ
ก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน แต่ว่าเราอ่ะมาตอนนี้ฝนตก แต่ว่าเขาทำทางดีนะ พูดถึงว่าดีกว่าที่ original อ่ะ ที่ด้านนอกอ่ะ
อืม
เนี่ยทางมันดีกว่าดูดิ แต่ก็ไม่ได้แบบปูพื้นลาดยางอะไรนะ ก็เป็นแบบดินๆแบบตามสไตล์ฟาร์ม แล้วก็ใหญ่มากเหมือนกันนะ เนี่ยลึกก็ไปนู่นน่ะ ตรงไหนที่เขาห้ามเข้าเขาจะแปะป้ายไว้ครับ เพราะว่ามันโตไม่ทันอ่ะ คนมาเยอะ โอ้ นี่ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกัน เนี่ยตรงนี้เป็นเชอร์รี่ เนี่ยเชอร์รี่ แต่ว่าเขาปิดหมดเลย
คือก่อนเนี้ยเขาให้เก็บเชอร์รี่อยู่
โตไม่ทันอ่ะ
อืมหมดแล้ว
เนี่ยตรงนี้เชอร์รี่ทั้งแถบเลยอ่ะ
พวงใหญ่เลยอันนั้นน่ะ
นี่ไงต้นเชอร์รี่
อ๋ออยากเข้าไปดู
เนี่ยเขาจะล้อมแบบล้อมไว้หมดเลย เขาห้ามเราเข้า ก็คือเนี่ยตอนนี้เราเก็บได้ฝั่งนี้ white zucchini แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ยสตรอเบอรี่ก็ตามล็อกนั้น
อืมใหญ่ใหญ่
เนี่ยลูกเนี่ยสวยๆเลย
นี่ไงที่เรียกนะโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่มากอ่ะ
ลูกบนลูกข้างๆกันก็สวยนะ
สวยเดี๋ยวเอาไปสองลูกเลย
แต่ที่นี่เขาจะไม่ได้ให้กรรไกรอ่ะ
อืมเขาไม่ให้กันไกลแล้วเรา
มันก็เลยจะเด็ดแล้วกลัวมันช้ำเนาะ
สงสารเขาอ่ะ กลัวเขาเป็นอะไรไปป่ะ สิ ใหญ่ใหญ่
เนี่ยทีนี้ดูตรงนี้นะ เนี่ยเราเก็บออกมานะ นอกจากสตรอเบอรี่นะ เนี่ยถ้าจะค่อยลึกๆตรงเนี้ยเห็นปะเห็นดึงออกมา
อือฮึ
ได้ป๊อปคอร์นนะ เนี่ย ด้านในอ่ะ ด้านในมีป๊อปคอร์นเนี่ยลูกเห็นไหม แกะกินครับ สตรอเบอรี่สดๆ
มีเลือดออก
เด็ดกิน ถ้ากินที่นี่ก็เลย
<laughs> เหมือนเลือดออกเลย
กินที่นี่กินได้เลย กินฟรี เนี่ยบางคนเดินกินนะ หมดต้นเลย
มันกินได้ดอก
อร่อยไหม
ถ้ามาต้องมาเร็วหน่อย เพราะว่ามันจะเยอะกว่านี้ อันนี้คือแบบคนเขาเก็บไปเยอะแล้วอะโตไม่ทันเนี่ย สีเขียวเยอะเห็นไหม เต็มเลย นี่คืออันนี้ที่เขาเก็บไว้ครับ เนี่ยเช่ารถเข็นมาแล้วก็มาเก็บอย่างนี้ เยอะมากเลย เขาเก็บไปแบบ เนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เลยหมด นี่สตรอเบอรี่ได้ไปถังใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวเอาไปชั่งกิโลครับ ตรงนี้ ด้านนี้เป็น ต้น snail เนี่ย ต้น snail มามี
หอยทาก
หอยทาก
ต้นหอยทาก
เต็มเลยอ่ะ เนี่ยหลายสิบตัวเลยอ่ะ ดูสิ
ไม่มีผล
เขามากิน
ออกผลเป็นหอย
ใช่ ต้นหอย
หวานนี่ถือออกไหม
ตอนนี้เราเจอ3ลูกสวยๆ
โหใหญ่มากด้วย
อึ้ง หนึ่งลูกหมด
โอ้โห โหใหญ่เท่ากำมือเลย
อันนี้ใหญ่ โอ้นี่ใหญ่จริง
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ทีนี้ขอดูลูกใหญ่หน่อยลูก ดึงก่อน
ไหน
ดูลูกใหญ่หน่อยลูก
นี่ขอมือหน่อย โอ้โห้
โอ ลูกนี้ใหญ่จริง
ไปต่อ
ล็อกนี้มันเหลือไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าข้างบนเหมือนกับเด็กเขาดึงไม่ถึงอ่ะ
ใหญ่ทุกลูก
ใหญ่ทุกลูกเลย ลูกนี้ใหญ่แต่ว่าเน่า
นี่เขาซ่อนอยู่ข้างในมันไม่ดึงเขาออกมาช่วยเขา
เสียดาย ใช่ มันช้ำ ย้ายมาเก็บบวบครับ
ฝั่งนู้น
อันนี้มันไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยใหญ่ดีอ่ะ
ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่
มันยังแบบอ่อนอยู่
ยังมีดอกเขาเยอะ
สีเขียว เดี๋ยวเราลองไปฝั่งนู้น โซนนี้สวยเลยครับลูก
เนี่ย
เอาไม่ได้
แต่ว่ามันไกลเนาะ
เอาไหม
ก็ให้สิ่งนี้เอาไม่ได้เลย
ด้านนี้เขาเป็นเหล็กกันไว้เลยอะ แปลว่านี่ไง ซูกินี่บวบเขาหนัก
ไม่ใบเขา ขยายออกมาแบบนี้ เอาที่ได้เอานี้ไหมครับมันไม่เก็บให้นะ
นั่นเราทำอะไร
เอานี้อันนี้
จะเอาใหญ่
อันนี้
ใหญ่ปะ โอ้โห ลูกนี้ก็ใหญ่นะ
<laughs>
แต่ไม่ยาว แต่ลูกนั้นน่ะใหญ่กว่า ที่นี่ลูก
โอ้โห
กันฝึก
นั้นนู่น นี่ที่
มีลูกนี้ข้างในซ่อนอยู่ข้างใน
นี่ดูลูกนี้ดิ เราเดินเข้ามาด้านในสุดเลยครับของฟาร์มครับ มาเจอ yellow nectarine เขาบอกว่ามีอีกข้างใน ไปดูกันต่อ ตรงนี้ไม่คือไม่แทบไม่มีคนเข้ามาเลยอ่ะ คนเขานึกว่าไม่มีแล้วไง
เขาเดินไม่ถึง
ใช่เขาเดินไม่ถึงว้าวรู้แล้วทำไมเขาไม่มา
เละ
โอ้เปียก
นี่ข้างหลังอ่ะดู มาตรงนี้ไม่เละ
ข้างในนั้นเขาปิดเลยเพราะว่าพื้นมันเละครับ
No, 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 ตรงนี้ตรงนี้ไม่เล่น
ตรงนี้ไม่เละ โอเคครับ
ว่าจริงๆเลย
กินเลยอ่ะ
กินได้เลย
อืม
เด็ดจากต้นมาแล้วก็กินได้เลย
กินได้เลย
กินได้ลูก
หวานเจี๊ยบเลยลูก อืม
มาสเก็ต
แกะกินกันสดๆ
อืม
เพราะว่าที่นี่เขาใช้พวกไบกอน DDT ไง ยี่ห้อเขาใช้ยี่ห้ออย่างดี <laughs> กินเข้าไปไม่ตายทันทีนะ ค่อยๆตายทีละนิด
ประกันได้ใช้แล้ว
เนี่ยเต็มต้นเลยอ่ะดูดิ
อร่อยลูก
เยอะเลยข้างในนี้คือแบบคนไม่ค่อยเดินเข้ามา
เฮ้ยลูกอันนี้มันยังไม่สุกเอาสีแดงๆ
ไปกินอันอ่อนอีก
ไม่อย่างนี้
กินเลยลูก
นี่พอได้
เขาใช้ยี่ห้อดีไบกอนอ่ะ
เอาไม่ไหว
นี่เราปิดทริป ที่ TNT
บายบา
Pick your own fruit
ย บายบาย
บายบาย มาตามรอยกันได้ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของเรา ที่ TNT เสร็จแล้วเขาก็จะมาคิดเงินนะครับ ผลไม้ที่เราเอากลับบ้าน ชั่งกิโล
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family is the show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้
เย้